ไบรตันเนี่ยเขากล้าเล่นดีกล้าเลี้ยง
อืม เนี่ยแล้วก็พังเพราะความกล้าเล่นนี่แหละเห็นไหม
ใช่ใช่
อืม
นะอ่า
แล้วทำไมตอนคุณเล่นกับแมนยูคุณไม่เล่นอย่างนี้บ้างล่ะครับไบรตัน มึงต่อบอลกันแม่นชิบหายเลยครับ
หรือว่า แมนยูเต็ดเขาไล่
หรือแมนยูหมูเองวะ นะคุณคุย
ไม่แต่แมนยูบีบไม่เข้มข้นอ่ะพี่เพรสก็เกมนั้นดูนะฟัง
เออ
ค่ะ
ไบรตันเจอแมนยูเต็ดวันนั้นนะแมนยูเต็ดอะ คือขึ้นมาแย่งเนี่ยไม่ได้ใกล้เคียงเลย
ไม่ใกล้เคียงเลยใช่ไหม
ไม่ได้ใกล้เคียงกับการแย่งได้เลย
อย่าว่าแมนยูขึ้นไปแย่งเลยมันยืนเท้าเอวมันยืนดู
โอ้
แล้วมันก็คิดในใจเอามึงอยากต่อบอลมึงต่อกันไปเลย
ไม่ได้ เออเออเออไม่
ยืนดูเพลินเลยเหรอ
อะไรอย่างเงี้ย
เออ
จริงๆตอนแรกอ่ะเขาแย่งฟังโข
เพลิน
อ๋อ
แล้วเขาเรียกว่ามันไล่ไม่จน พอมันไล่ไม่จนมันเหมือนลิงชิงบอลคุณกุย
อืม
มันไม่ไหวอ่ะมัน
มันเหนื่อย
ขี้เกียจตามแล้ว
เหนื่อยเหนื่อย
มันเหนื่อยมันเหนื่อยมันก็ขี้เกียจตาม
ใช่ใช่
ก็เลยยืนเท้าเอวดูเฉยๆเลย
เดี๋ยวยืนดูเลยมึงอยากจะต่อบอลกันใช่ไหมมึงต่อกันไปเลย
เออ อยากทำอะไรทำเลย
เอาให้หมดเลยเอาที่สะดวกอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
อยากยิงกี่ลูกก็เอาเลยอย่างนี้เลยปะ
เออ